จากเมื่อวานนะคะที่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการทำประกันสุขภาพแบบที่มี deductible หรือว่าความรับผิดชอบส่วนแรกนะคะ วันนี้จะมาแนะนำค่ะว่าการที่เราทำประกันแบบที่มี deductible กับไม่มี deductible เนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องใดบ้าง แต่หลักๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเบี้ยประกันที่ลดลงอย่างมาก แต่จะลดลงเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ ยกตัวอย่างแบบประกันสุขภาพเหมาจ่าย Health Fit DD นะคะ แผนที่เป็นความคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาทั้งปี สิบห้า ล้านบาท จะได้ค่าห้องค่าบริการค่าอาหารเนี่ยอยู่ที่วันละ หกพัน บาท สูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าเจ็บป่วยหนักรักษาใน ICU เหมาจ่ายตามจริงนะคะ ค่ายาค่าเวชภัณฑ์ค่าแพทย์เหมาจ่ายตามจริงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังคุ้มครองไปถึงความเจ็บป่วยหรือค่ารักษาพยาบาลที่ไม่จำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาล อย่างเช่น ค่าการตรวจวินิจฉัยก่อนและหลังการนอนโรงพยาบาลนะคะ ค่า follow up ในเรื่องของค่ารักษาที่เกี่ยวข้องกับเวชศาสตร์ฟื้นฟู หรือค่ารักษาโรคที่มีความรุนแรงอย่างเช่นไตวายที่จำเป็นจะต้องฟอกไตทางเส้นเลือด หรือว่าค่ารักษามะเร็งไม่ว่าจะเป็นค่ายาเคมีบำบัดค่ายามุ่งเป้า การรักษาด้วยรังสีรักษา รังสีร่วมรักษาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะสำหรับเบี้ยประกันนะคะ ถ้าผู้หญิงอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปีเนี่ยซื้อแบบประกัน Health Fit DD คุ้มครองทั้งปี สิบห้า ล้าน ค่าห้อง หกพัน บาทต่อวันเนี่ยเบี้ยประกันถ้าไม่มี deductible เลยเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเลือกเป็นแบบที่มี deductible สามหมื่น บาทนะคะ เบี้ยประกันจะลดลงมาอยู่ที่ หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ และถ้าเลือกแบบที่เป็น deductible ห้าหมื่น บาทนะคะ เบี้ยประกันจะลดลงมาอีกค่ะ เหลืออยู่ที่ หมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้น และถ้าเลือกเป็นแบบที่เป็น deductible หนึ่งแสน บาทนะคะ เบี้ยประกันไม่ถึง หมื่น บาทค่ะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับการทำประกันแบบที่มี deductible เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการประกันสุขภาพความคุ้มครองสูงๆนะคะ แต่ว่าต้องการที่จะลดภาระในเรื่องของเบี้ยประกัน หรือในกรณีที่มีประกันสุขภาพจากที่อื่นๆอยู่แล้ว เช่น มีประกันสังคมอยู่ หรือว่ามีประกันที่เป็นสวัสดิการของที่ทำงานอยู่ ซึ่งมีความครอบคลุมจำนวนหนึ่งอยู่บ้าง เช่น สามหมื่น บาทต่อปี ห้าหมื่น บาทต่อปี หรือ หนึ่งแสน บาทต่อปี การทำประกันสุขภาพของตัวเองโดยมี deductible ก็จะทำให้ประหยัดในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายจากเบี้ยประกันลงไปได้เยอะมากทีเดียวค่ะ หากคุณสนใจวางแผนชีวิตเกษียณให้สำราญ เปลี่ยนภาษีเป็นเงินออม หรือออมหรือลงทุนให้ได้มีความคุ้มค่าและประสิทธิภาพสูงสุด ทักหาโอได้เลยค่ะ